นะฮะสบายดีนะครับ
สบายดีครับ
สบายดีครับผม
นะครับโอ้โหคิดถึงอีเวนต์กับคริสสิงห์อ่ะ นะครับดีใจมากๆที่ได้เจอทั้งคู่ในวันนี้ แล้วก็ความหล่อเป็นไงทุกคน หล่อแบบเอาจริงเจอตำรวจเนี่ยตำรวจจับนะ
ครับ
ทำไมฮะ
ทำไมครับ
หล่อเกินกฎหมายกำหนดเฮ้ย
ไป
ใส่กุญแจมือเลยครับพี่
ปีครั้งเนี่ย
นะครับผมสบายดี
ครับผม สบายดีสบายดีครับพี่โทสบายดี
สบายดีครับสบายดี
สบายดีครับผมนะฮะ
ครับผม
วันนี้เราเรียกว่ามีกิจกรรมแล้วอย่างดีๆได้ใกล้ชิดกับแฟนๆนะครับวันนี้50ท่านนะครับที่มาอยู่กันตรงนี้อบอุ่นมากๆคริสรู้สึกยังไงกับสิงโตบ้างครับ
ครับ ครับผม
กับ
อ๋อเหรอ
งานในวันนี้
โทษแพ้เสียงในหัว กับงาน
รู้แล้วว่าตลอดทั้งงานเราจะต้องเจอกับอะไรบ้างในวันนี้
ไม่เป็นไรวันนี้เรามีไม้เด็ด
เรามีไม้เด็ดอยู่เหรอ
ไม้เด็ด
วันนี้ผมมากันสองคนคุณมาคนเดียวเหรอฮะ
ผมก็มาสองคน
โอ้ย
ยังไง
ไม่น่าเชื่อเลย
นะเดี๋ยวเรา
วันนี้ถ้าคุณแซวผมผมแซวคุณนะ
ได้สิ ผมพร้อมโดนแซวอยู่แล้วนะครับรู้สึกไงบ้างครับกับกิจกรรมวันนี้นะฮะสวิสเซ่จัดให้กับแฟนๆแบบใกล้ชิดมากๆเลย
โหจริงๆต้องบอกว่าดีใจมากๆครับที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับ Swisse ทั้งทีเพราะว่าได้มาเจอกับแฟนๆด้วยแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าชอบงานแบบนี้มากๆเพราะว่าเราจะได้เห็นแฟนๆแบบแต่งตัว แต่งหน้าทำผมสวยๆ
ครับ แล้วปกติที่เจอแฟนๆเนี่ยเขาแต่งตัวแต่งหน้าไหมฮะ
ปกติคือผมรู้ว่ามันเป็นงานเร่งรีบและแข่งแย่งเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะแต่งตัวแบบให้สบายที่สุดให้กระทัดรัดที่สุด
เร่งรีบยังไง
อ๋อ
ก็จะมีกล้องงวงช้างอยู่อันนึง
ครับ
พกป้ายไฟเหน็บหลังไว้เหมือนจอมยุทธข้างนึงเหน็บเก้าอี้ไว้
ครับ
ใช่แต่ครั้งนี้เราก็จะเห็นทุกคนแบบสวยๆติดแกรมบ้าง
เป็นแบบว่าคุณหญิงคุณนายกันนะวันนี้นะครับ
ใช่ครับแล้วก็
นี่ถ้าเป็นงานกลางคืนนะครับบางทีมาเป็นชุดราตรี
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นแต่วันนี้เป็นงานช่วงบ่ายก็อาจจะแบบว่าแกรมแบบสบายๆ
ชิลๆนิดนึง
ใช่ใช่ครับแต่ว่าจริงๆต้องบอกว่าดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมงานกับ
นะครับ
Swisse สักทีเพราะว่า
สักทีนะ
เป็นผู้บริโภคตัวจริงมาหลายปีในที่สุดก็แบบว่าได้มาร่วมงานกันแล้วดีใจมากครับ
ครับ ครับผมนะฮะพี่สิงห์ล่ะครับเป็นยังไงบ้างครับผม
ครับผม ก็ดีใจมากๆครับก็อย่างที่บอกคือเราคือหนึ่งในคนที่ กิน Swisse จริง
ใช้จริง
ครับ
ๆมันค่อนข้างหลายนานมากพอสมควรแล้วอย่างของผมอ่ะก็กิน
นานมาก
Apple Cider Vinegar
ครับ
แล้วก็มีวิตซี
ครับ
แล้วก็ล่าสุดคริสให้มา KFC
ครับ
อ๋อโหครบเลยเหรอฮะเนี่ย
ครบเลยครบเลยครับพี่ใช่
KFC ใช่ใช่
นะครบแล้วห้ามเลิกนะครับ
มันไม่เคยอยู่แล้วพี่
ของพี่เลิกเหรอ
ครับผมนะหลายตัวเลย
ครับผม
ครับผมก็คือแน่นอนว่าเราเป็นผู้บริโภคอยู่แล้ว
ใช
ใช่ค่รับ
ครับใช่ครับ
วันนี้ก็ดีใจมากที่ได้มีโอกาสเดี๋ยววันนี้เราได้มาแนะนำกันด้วยเนาะ
ครับผม
นะสำหรับเรื่องของการกินเพราะหลายคนทีกินน่ะก็อาจจะแบบรู้สึกผิด
เอ๊ะฉันต้องกินตอนไหน
อะไรแบบนี้
นี่ผมรู้สึกว่ามันเป็น timing ที่ดีพอดีครับอันนี้ต้องแบบว่ายอมรับตามตรงว่าก่อนหน้านี้คืออาจจะยังไม่ได้รู้จักกับ Apple Cider
ครับ
คือปกติจะกินพวก KFC Bite Booster หรือว่าเป็นแบบพวก คอลลาเจนหรืออะไรแบบเนี้ยครับแต่ว่ามาเป็นช่วงที่ผมกำลังแบบออกกำลังกายแล้วก็แบบคุมหุ่นอยู่พอดีอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้มารู้จักกับ
ครับ
Apple Cider พอดีก็คือตอนนี้พยายามอยากจะหาตัวช่วยทุกแบบที่แบบจะช่วยคิดทำให้ตัวเองสามารถควบคุมการกินตัวเองได้
ครับ
บวกกับการออกกำลังกายของตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับก็ถือว่าเป็นจังหวะที่เหมาะพอดีเลยพี่เลโอใช่ครับ
ครับผมมาเจอกับนี่เลย Swisse นะครับ Apple Cider Vinegar นะครับผมตะกี้คุณบอกว่าคุณเนี่ยต้องคุมน้ำหนัก
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
แล้วเวลาคุณไปฟิตเนสคุณคุมน้ำหนักแล้วทำไมมีคนคุมคุณอีกทีหนึ่ง
อันนี้มันจะเป็นในแง่ของการผัดกันคุม
อ๋อ
ผมเนี่ยจะคอยบอกเขาว่าวันนี้เวลาเล่นฟิตเนสอันนี้เรามาเรื่องฟิตเนสตั้งแต่เมื่อไหร่ เฮ้ยเราอย่ารวมตัวต่อ
สุขภาพสุขภาพสุขภาพ
เราอย่ารวมตัวต่อโอเคโอเค
เออ
ยังอยู่ใน scope ของสุขภาพยังอยู่ใน
เออ
scope ของสุขภาพ
ผมจะไม่หลุดตอบคำถามที่ไม่จำเป็นโดยง่ายๆนะครับ
เออ
มีประสบการณ์
ยังไงฮะคือเล่นฟิตเนส
ครับครับ
แล้วก็คุมแล้วก็โดนคุมอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ ครับครับผัดกันคุมฮะพี่
อืม อ่า
ใช่พี่ก็ผัดกันคุมดิ
<laughs> อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวนี้ผมมีคู่ผมเดี๋ยวอีกแป๊บนึง
โอเค
เข้ามาเออ
เดี๋ยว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 
โอเค
นะครับ
ตามพี่เดี๋ยวตามพี่
เออ
แล้วก็ช่วงนี้แบบว่าออกกำลังกายด้วยกันครับคือผมว่าปี 2026อ่ะเป็นปีที่ทุกคนเขาดูแลตัวเองเรื่องหุ่นจริงๆนะ
ครับ
คือผมเห็นทุกๆคนแบบ body check ตัวเองแบบกันเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบเอ้ยพี่สิงห์เรากลับมาออกกำลังกายกันดีกว่าอะไรเงี้ยครับใช่ก็เลยช่วงนี้ก็จะได้เจอกันที่ฟิตเนสบ่อยขึ้นอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับผมนะฮะก็คือจริงๆอ่ะผมว่าเรื่องของเทรนด์ สุขภาพนะการดูแลตัวเองเดี๋ยวนี้มันนอกจากดูแลภายนอกแล้วมันต้องเริ่มต้นจาก
จากภายในสู่ภายนอกด้วย
ภายในสู่ภายนอกด้วยนะครับอันนี้ก็คือครบเลยทั้งออกกำลังกายด้วยแล้วก็นะฮะเลือกทานนะครับ
ใช่ใช่ ครบเลย ผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์นะที่เสริมนะฮะให้เหมาะ
ใช่ครับ
อยากรู้ว่าในนี้ใครทาน
สมด้วย
Apple Cider Vinegar บ้างครับ
เออ
ปกติทานตอนไหนครับ ก่อนหรือหลังอาหาร
ก่อนแล้วแต่
แล้วมี คนบอกหลังด้วยแต่ว่า
ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับทานก่อนก็ได้ทานหลังก็ได้
ใช่มันไม่ผิดนะครับ สำหรับบางคนที่ มีปัญหาเรื่องกระเพาะอาหารอะทานคู่ไปกับอาหารก็ได้ หรือว่าจะหลังอาหารก็ได้ แต่ของผมอาจจะทานก่อนอาหารครึ่งชั่วโมง
อ๋อ นะครับ
ไม่มีใครทานพร้อมอาหารใช่ไหมฮะ มีแต่ก่อนกับหลังไม่มีพร้อม ไม่มี
มีช่วงหนึ่งเคยกินพร้อม
กินเข้าไปแล้วเอ้ยลืมเราต้องกินก่อนอาหารนี่หว่าเอางั้นก็กินเข้าไปแล้วกันแล้วอีกแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยกินข้าวใหม่
มีถ้าวันไหนลืม
เออ
เคยมีไหมเคยเป็นใช่ไหม
เคยจริงๆเคยกินแบบกินข้าวไปครึ่งหนึ่งแล้วก็นึกได้ว่ายังไม่ได้ทาน
เออ
ก็กินเลยแล้วก็กินต่อกินข้าวต่อ
กินเลย
ซึ่งจริงๆตอนนั้นยังไม่รู้ไงว่าจริงๆก็กินหลังอาหารก็ได้ใช่
เออ นะครับแต่จริงๆผมว่าน่าจะได้เนาะก็คือก่อนเขาบอกว่าจริง work สุดเนี่ยคือก่อน
work สุดคือก่อน
แต่ถ้าคนที่แบบว่าไม่อาจจะไม่มี
กระเพาะแบบบอบบางอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเพราะมันมีความเป็นกรดอ่อนๆอยู่นะครับก็หลังอาหารก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมซึ่งตะกี้เนี่ยเราพูดถึงกรดไปแล้วตัวนี้เขามีใน1เม็ดเนี่ยนะครับมีกรดอะซิติกนะครับ120มิลลิกรัมนะฮะตัวนี้ก็คือจะช่วยเรื่องระบบต่างๆระบบภายในของเรานะครับเรื่องของการย่อยนะครับเรื่องของ
ครับ ครับครับ อ่า
คอเลสเตอรอลอะไรต่างๆระดับน้ำตาลนะครับก็คือจะทำให้ระบบข้างในเนี่ยมันดีขึ้นแล้วก็เสริม balancing ให้ดีขึ้นนะครับแล้วมันก็จะออกมา
balancing
ซึ่งจริงๆพอกินแล้วมันสัมผัสได้จริงๆนะว่ามันทำให้ผมแบบว่าไม่ได้หิวแล้วก็ไม่ได้กินเยอะเหมือนตอนก่อนช่วงที่เรากินมันอะไรเงี้ย
สู่ภายนอก ครับ
ใช่ไหม
ก็จะมีความรู้สึกว่าตัวเองกินของหวานแล้วไม่รู้สึกผิดมากนะ
เออ นะ
เหรอ
ไม่รู้สึกผิด จริงแล้วกินนิดเดียวเนี่ยเขาจะอยู่ท้องเรารู้สึกว่ามันอยู่ท้องนานขึ้นด้วยนะ
มันดีทั้งกับระบบร่างกายแล้วก็ช่วยในเรื่องของจิตใจด้วย
เออ
เข้าข้างตัวเอง
ไม่รีวิวจากผู้กินจริง
ครับ
เดี๋ยวพูดจริง
รู้สึกว่ากินของหวานแล้ว
ไม่เป็นไร ฉันมี
ไม่
Swisse apple cider vinegar อยู่
หลอกใจตัวเอง
มีตัวช่วยอยู่
แต่ว่าต้องกินแล้วก็คุมอาหารด้วยหมายถึงว่า
ๆแต่เราก็ช่วยแหละ ใช่
คุณจะแบบฉันกิน Apple Cider Vinegar แล้วจะไม่คุมอาหารเลย มันก็ไม่ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็ต้องดูแลตัวเองด้วยไปคู่กันครับ
ก็ ไปคู่กันไปคู่กันไปคู่กัน
ครับผมนะฮะอ่ะก็ยังไงฝากทุกคนนะครับไว้ด้วยแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราอยากจะมั่นใจนะครับ
ครับ
ก็เริ่มต้นด้วยความมั่นใจจากภายในก่อนนะครับผมเอาล่ะทีนี้อยากรู้พี่ยังไม่เคยคุยกับคริสกับสิงห์แบบจริงๆจังเลยว่าทำไมคุณถึงฟิตขนาดนี้การออกกำลังกายหนักขนาดนี้
ใช่เลย
จนตอนนี้คือแบบว่าไม่กล้าเดินนะตอนนี้กรามคุณ แหลมมากนะแทงผมไป
กลัวบาดเหรอพี่
กลัวบาดกลัวกราม
ขนาดนั้น
มันชัดมากเลยตอนนี้คืออะไรมันเป็นแรงบันดาลใจ
คือแค่รู้สึกว่าคือจริงๆเราตั้งเป้าไว้ว่าตอนที่คิดอายุ30พอดีอ่ะอยากทำอะไรบ้าง
อ๋อ
คิดเพิ่ง30ไปเมื่อตุลาที่ผ่านมา
ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าอะไรที่ <laughs> ทำไมล่ะ
ไม่ครับ คือไม่ผมยังไม่ถึง30ผมก็เลยอยากรู้ว่า
อ๋อ
คนที่แบบว่า30แล้วเนี่ยเขาตั้งเป้าอะไรกับชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ไม่จริงๆก็วางแผนไว้ว่าอยากแบบ อยาก challenge ตัวเองแล้วก็เอาชนะตัวเองในหลายๆเรื่องให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันมีหลายเรื่องมากที่รู้สึกว่าเราพยายามทำมานานมากแต่ก็ยังทำไม่สำเร็จสักทีหนึ่งในเรื่องที่เรายังไม่ชนะมันสักทีก็คือเรื่องการทำให้ตัวเองเป็นหุ่นในแบบที่เราอยากเป็น
ครับผม
ก็รู้สึกว่า30ปุ๊บจะต้องทำให้ได้สักทีอะไรเงี้ยครับก็เลยมุ่งเต็มที่เลย
แล้วตอนนี้คุณทำได้แล้วอะคือแบบว่า คุณเห็นหุ่นคุณในไอจีแล้วแบบผมสวิสเซ่มากเลยฮะ
สวิเซ่มากเลยเหรอ
ผมสวิสเซ่สุดๆเลยฮะมันแบบว้าว
ผมซุยเซ่คืออะไรครับผม
อะไรดีๆเราก็สวิสเซ่ไว้ก่อน
อ๋อ คืออาจจะยังไม่100%ครับพี่เลโอแต่ว่าคิดว่าภายในเดือน2เดือนนี้น่าจะไปถึงเป้าหมายที่วางแผนไว้แล้ว
ครับผม
ใช่
รอชมเลยนะ
ได้เลยครับ
ขอเซตแฟชั่นสักเซตหนึ่ง
โอเค
ให้พี่ได้สวิสเซ่หน่อย
ได้เลยนะสวิเซ่เลยนะ
ครับผม
มันจะสวิเซ่ดิ
นะฮะพี่สิงห์ล่ะ จริงๆคุณก็ออกกำลังกายด้วยไปเขาชวนไปเล่นถูกไหม
เมื่อก่อนจะออกหนักกว่าหลังๆมาเหมือนแค่ maintenance ตัวเองให้แบบว่ามันจะมีช่วงนึงที่ผมแบบรู้สึกว่าตัวเองแบบ อ้วนขึ้นเยอะมากพอสมควรเลยอะไรเงี้ยครับช่วงนี้ก็แค่แบบว่าพยายามเคลียร์ตัวเองให้มันแบบว่ากลับมาน้ำหนักเท่าเดิมมากกว่า
ครับผม
แล้วก็บวกกับถ้าเกิดว่าผมไปฟิตเนสเนี่ยถ้าเกิดว่าคริสไม่ได้อยู่ด้วยอะผมจะถ้าไม่มีเทรนเนอร์ส่วนตัวผมจะไม่ weight
ก็คือถ้าไม่มีเทรนเนอร์ส่วนตัวซึ่งคือคุณคริสเหรอฮะ
ก็บอกแล้วว่าก็คุมใช่ใช่ใช่
มันไม่มีคนช่วย save ใช่ไหมอ๋อ
ผมจะไม่พูดอะไรที่ไม่จำเป็นดีกว่า ผมกลัวมากมันจะไม่จบอยู่แค่ในงานนี้
เออ
ผมจะต้องไปตอบคำถามในทวิตอีก
เออ
ไม่ผมขอเงียบไว้ก่อน
คือถ้าไปฟิตเนสวันไหนไม่มีคนช่วย save ก็จะไม่ weight ก็จะวิ่ง cardio อะไรเงี้ย
ผมก็จะใช่ใช่ cardio อย่างเดียวครับผม
แล้วพี่เลโอเข้าใจป่ะเวลาแบบสมมติอย่างพวกเราเวลาเราเล่นฟิตเนสกับเพื่อนเนี่ย
ครับ
เราไม่ได้คิดมากในเรื่องการช่วยกัน save อยู่แล้ว
เออ
สมมติว่าแบบ เรายกอยู่ก็กลัวเพื่อนว่าจะยกไม่ไหวเราก็ช่วยกัน save เนี่ยหรอกปะ
เออ
แต่แบบพอมัน save ไปสักพักนึงก็แบบเอ๊ะ ท่ามันแปลกจังวะ แล้ว save ไปก็หันมีใครมองอยู่ เป็นการเล่นฟิตเนสที่ผมต้องมองซ้ายมองขวาอยู่ตลอด
เออ
เพราะว่ามันแบบมันก็ save จริงจังมันก็ไม่ได้คิดอะไรอ่ะแต่ว่าแค่คนอื่นเขา หรือผมคิดมากไปเองวะ
เออ
ผมยังถามเลยว่ามองอะไรมองอะไรนักหนา
จริงหรือเปล่าว่าไม่ได้คิดอะไรอ่ะ
อย่าให้พูดนะ
อะไร
มันจำเป็นต้องมองซ้ายมองขวาจริง
ไหน ไหนไหนว่าจะไม่
เออ
ๆเอาไม่พูดดีกว่าไม่พูดดีกว่าโอเคโอเคโอเค
พูด
เออ
คันหลังเลยอ่ะ
พูดได้พูดได้อยากฟังอยากฟังเลยอยากฟังเลยตอนนี้สาวคือตรงนี้ไม่ได้อยากกินอาหารนะฮะอยากกิน moment ฮะหิว moment ฮะ จัดมาได้เลย
ทานสวิตเซ่นะครับจะช่วยเราคุมอาหารได้
ใช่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 
นะครับ เริ่มต้นด้วย moment แล้วก็ปิดจบด้วยสวีเซ่อะ
มันละเอียดอ่อนเกินไปเราค่อยๆไปทีละนิดทีละหน่อยดีกว่าโอเคไปคำถามต่อไปได้เลยนะครับพี่เลโอครับ
อะไรตรงนี้ก็คือทานสวีเซ่แต่ไม่ได้เล่นฟิตเนสไงเออถ้าอยากเล่นฟิตเนสต้องทำยังไงอ่ะมันมีท่าอะไรบ้างนะ
จำไม่ได้เลยครับพี่เลโอ จำไม่ได้
เวลาช่วย save อ่ะคุณเล่นอะไรส่วนใหญ่เล่นอกหรือเล่นอะไร
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
จำไม่ได้เลย จำไม่ได้ซะแล้ว
จำไม่ได้ขึ้นมาเลย
จำไม่ได้ซะแล้ว
เอออ่ะโอเคโอเคไม่แซวแล้วไม่แซวแล้วนะคุยกันต่อคุยกันต่อนะครับก็อัปเดตผลงานกันสักเล็กน้อยนะครับเราเพิ่งเปิดตัวไปเนาะก็ซีรีส์นะครับ
ครับ ครับ
Write You Again เขียนรักครั้งใหม่
ใช่ครับ
เออเนี่ยก็คือจริงๆผมก็ อยู่ด้วยบนเวทีแหละแต่ว่า
ใช่พี่เลโอเป็นคนสัมภาษณ์พวกเรา
ก่อนมาวันนี้ก็เลยย้อนกลับไปดูตัว trailer อีกรอบหนึ่ง
ครับผม
นะเป็นไงบ้างฮะจำอะไรไม่ได้จริงๆใช่ไหมฮะเพราะในเรื่องก็จำอะไรไม่ได้
จำอะไรไม่ได้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับความทรงจำ
เออ
ก็คือคริสที่รับบทเป็น
นะ
นาย
ศิลปินก็จำอะไรไม่ได้เลย
นาย นายนายนายช่วยเราด้วยนะ รับบทเป็นนายก็คือว่าสูญเสียความทรงจำตั้งแต่เกิดจนถึงอายุ16ปี แล้วหลังจากแล้วเราค่อยมาจำทุกๆอย่างได้หลังจากที่เราอายุ16ปีขึ้นไปซึ่งตอนนั้นก็ในหนังก็จะเล่าว่าเราอยู่ในช่วงวัยทำงานแล้วครับ
ครับ
แล้วก็แค่รู้สึกว่าอยากกลับมารื้อฟื้นความทรงจำช่วงตั้งแต่เกิดถึง16ปีอีกครั้งหนึ่งก็เลยกลับไปที่เดิมๆที่เราเคยอยู่ตอนวัยรุ่นอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้มาเจอกับ
อ่า ครับ
ชัดครับผมก็คือเป็นชัดเนี่ยจะเป็นเพื่อนสนิทของนายตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะเป็นคนหนึ่งที่มีความทรงจำเกี่ยวกับนายตั้งแต่ทั้งหมดอ่ะคือไม่ลืมเลย
ครับ ใช่ อืม
คนเนี้ยพยายามอยากจะจำได้แต่คนเนี้ยพยายามอยากจะลืม
อ่
อืม
ก็จะเป็นเส้นเรื่องที่คอนฟ
า
lict กันตรงนี้ใช่
เออเออเออมัน contrast กัน
แล้วตอนสุดท้ายชัดก็เลย กลับไปอยู่ที่กรุงเทพฮะแล้วกลายเป็นมือกลองของบอดี้สแลม
คนละชัด
เอ๊ะอ่ะก็เริ่มนะ
เฮ้ย คนละชั้นขอโทษผิดชั้นนะครับ
คนละชั้น
คนละชั้นนะ
คนละชั้น
อ่ะ
ครับ
มันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความทรงจำที่คนนึงอ่ะเขาอยากจะลึกเขียนความทรงจำขึ้นมาให้เราใช่ครับเราก็จะแบบว่าเออสร้างความทรงจำครั้งใหม่ขึ้นมาด้วยกันก็เลยชื่อว่าอะไรนะ
เขียนรักครั้งใหม่
เขียนรักครั้งใหม่ใช่ครับ
เขียนรักครั้ง
เขียนรัก
ส่งแบบผมเผลอๆอยู่อะ
เออเขียนรักครั้งใหม่ภาษาอังกฤษอะ
Write You Again
Write You Again
Write You Again ครับผม
นะน่าดูมากน่าดูมากนะครับแล้วก็มันเป็นการกลับมาเล่นด้วยกันพอมันผ่านไปนานๆแล้วกลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งอ่ะมันเป็นยังไงบ้างอ่ะความรู้สึกอ่ะ
ใช่ครับ มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะใช่ปะสนุกขึ้น
ก็ยัง enjoy เหมือนเดิมเวลาเข้าซีนอะไรเงี้ยครับผมเราสามารถเสนอกันได้เหมือนก็คุยกันเองก่อนเข้าซีนอะไรเงี้ยว่าเราจะเพิ่มอะไรลดอะไร
ครับผมอ่ะก็รอติดตามนะครับน่าจะได้ดู ก็เร็วๆนี้ <laughs> ใช้ว่าเร็วๆนี้นะรอติดตาม
น่าจะอยู่ครึ่งปีหลังครับครึ่งปีหลังครึ่งปีหลังแน่นอน
ครึ่งปีหลัง
อ๋อเหรอ
ใช่ครับครึ่งปีหลังแน่นอน
พูดได้แล้วใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะ
คริสสิงโตพูดเองนะพี่เลียวไม่เกี่ยวนะนี่
150,000นะ
ผมจะต้องรับสายไหม
150,000
แต่ครึ่งปีหลังแน่นอนครึ่งปีหลังแน่นอน
นะก็คือ ครึ่งปีหลังของปีนี้
ใช่ครับใช่ครับ
น่าจะได้ดูการรอติดตามเลยเนาะทุกคนนะครับผมโอเคนะครับทีนี้อ่ะทิ้งท้ายก่อนที่เดี๋ยวเราจะมาทำอีกหนึ่งกิจกรรมกันนะครับเรื่องของการกินเราต้อง
ครับ
balance ตัวเองยังไงดีอ่ะ
การกิน
เรื่องของการกินการ balance ตัวเองเนี่ยแล้วก็ทำให้ความมั่นใจมันเป็นสิ่งสำคัญเนอะ
อืม ใช่ครับ
ถูกต้องไหมการความมั่นใจจากภายในสู่ภายนอกเนี่ยอยากให้ฝากตรงนี้สักเล็กน้อย
จริงๆแค่รู้สึกว่าจริงๆจากภายในสู่ภายนอกข้อดีของมันคือมันเป็นเหมือนสิ่งที่จะอยู่กับเรานาน
ร่างกาย
อย่างเช่นสมมติรู้สึกว่าถ้าระบบภายในระบบเผาผลาญของเราดีอะมันก็จะสามารถช่วยเราในการคุมน้ำหนักไปได้นานขึ้นแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าระบบภายในเราไม่ดีแต่เราแบบไปวิ่งมันจะช่วยเราลดได้แค่วันนั้นวันเดียว
ครับ อ่า
แต่ถ้าระบบภายในเราดีมันจะยั่งยืนมากๆครับมันจะคอยคุมการเผาผลาญในร่างกายของเราแบบตลอดไปอ่ะใช่เพราะฉะนั้นเราก็ควรต้องดูจากภายในออกมาสู่ภายนอกก่อน
ครับผมฮะจริงๆก็ไม่ใช่เฉพาะคนที่ออกกำลังกายนะผมว่าจริงๆทุกๆคนเลย
ใช่ครับ ครับ
นะครับก็ควรจะมี
ใช่
ระบบภายในมีสมดุลมี balance ภายในที่ดีเราก็จะมั่นใจในการใช้ชีวิตทุกๆวันเนาะ
ใช่ อืมซึ่งไม่ใช่แค่เรื่องการกินอย่างเดียวผมว่าในเรื่องการใช้ชีวิตด้วยเรื่องการพักผ่อนเรื่องการนอนหรืออะไรแบบเนี้ยครับมันก็จะช่วยทำให้ระบบร่างกายของเราดีแบบยั่งยืนด้วยครับ
ครับผมอ่ะพี่สิงห์เองล่ะ
ของสิงห์เนี่ยปกติแล้วทุกคนก็น่าจะรู้ว่าผมเป็นคนกินง่าย
อืม
หมายถึงว่ากิน
กินง่าย
กินอะไรที่หาง่ายๆอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
พูดผิดกินอะไรที่ทำง่ายๆแต่ว่าอาจจะหายากนิดนึง
กินอะไรที่ทำง่ายๆแต่หายากนิดนึง
ไข่เจียวกะเพราข้าวผัดพิซซ่าจบ
แต่ว่าอยู่ที่จีนอยู่ที่ญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับ
อ๋อคือไปหายาก
เอ่อ
ผิด
ตรงใช่ตรงนั้นจะหาสิ่งพวกนี้ยากนิดนึง
ที่ เป็นคน enjoy eating แหละเอาง่าย
ใช่แต่ว่าในปัจจุบันน่ะนอกจากจะ เรื่องเยอะในการกินแล้วเนี่ยยัง เรื่องเยอะในการคุมอาหารของตัวเองมากขึ้นด้วย เรารู้ตัวว่าเราไม่ถูกกับอะไรเราแพ้อะไรหรือว่าเรา
อืม
กินอะไรเรารู้สึกว่าเราไม่ safe กับตัวเอง เราก็เริ่มจะคุมมากขึ้นเดี๋ยวนี้ผมเป็นคนชอบกินแป้งมากผมก็ลดแป้งลงลดพวกของทอดลงค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ผมเป็นคนชอบกินของหวานมากทุกวันนี้ก็กินในปริมาณที่น้อยลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน
ครับผมนะก็ยังฝากมาด้วยนะฮะตัวช่วยเลยนะครับก็จบมื้อหนักแบบไม่หนักใจนะครับอยู่ตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะฮะ Swisse Apple Cider Vinegar นั่นเองนะครับก็จะช่วย
อ่า
balance นะครับระบบนะฮะข้างในของเราทั้งหมดนะครับผม
ใช่ครับ
นะก็ฝากทุกๆท่านไปด้วยแล้วกันนะครับเอาล่ะมาเดี๋ยวเรามาเริ่ม
กับใครนะครับ
อะไรนะฮะ
กับใครนะครับ
กับเพื่อนผม
เฮ้ย
เพื่อน
เพื่อนเก่าเพื่อนแก่
ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นการ comeback ของวง VOY ก็ได้
BOY
ผมรอคอยอยู่นะพี่
อะไรนะ
ผมรอคอยผมแฟนคลับแถวหน้านะบอกให้
เนี่ยไม่ทันไรพี่ดูมีออร่าอะไร
แดดขึ้นหน้า
แดดขึ้นหน้านะครับวันนี้เราจะมาทำเวิร์กช็อปกันนะฮะ
แดดขึ้นหน้า
Cake Decorating นะครับผมเพื่อจะสื่อว่าความอร่อยเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องรู้สึกผิดเลยนะครับผมถ้าเรา
ครับ
balance ได้เป็นนะครับ balance in every bite นั่นเองนะครับดังนั้นคนที่จะมานะฮะช่วยพวกคุณนะฮะในการตกแต่งเค้กนะฮะไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับเขาเป็น
ครับ
ผู้เชี่ยวชาญด้านขนม
ครับ
นะฮะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านขนม
ขอประวัติมากกว่านี้ฮะขอประวัติมากกว่านี้
อะไรนะฮะ ชื่อเก่าเขาชื่อ
ไม่เอาชื่อเก่า
เอาไม่ต้องไหนนะ
ครับ
ปัจจุบันก็เป็นเจ้าของนะครับเบเกอรี่ชื่อดังนะครับ
ครับ
ย่านรัชดานะครับ
อ่า
นะยังอยู่เนาะยังอยู่นะครับผมดังนั้นนะฮะขอเสียงปรบมือดังให้กับเพื่อนของผมอีกหนึ่งคนนะคุณเต็งหนึ่ง
ผมเล่าอะไรให้ฟังนิดนึง
อ่า
ว่า
เข้ามาอยู่ GMMTV แรกๆไปฟิตเนสกันสองคนก็เจอพี่เต็งหนึ่ง
ใช่ ใช่
วันนี้กลับมาฟิตเนสอีกครั้งหนึ่งทั้งคริสทั้งสิง
ก็
ก็เจอพี่เต็งหนึ่ง
จริงเหรอสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่นะฮะโอเคก็อยากให้ไปฟังเพลงกันนะครับชื่อเพลงว่าเธอน่ารัก เธอน่ารักนะครับดอกจัน1 2 3 1 2 1 2
เพราะว่าปีนี้ลิขสิทธิ์ได้มา700 บาทแล้วนะครับ เกือบจะได้กินบุฟเฟ่ต์แล้ว
นะครับวันนี้คุณเต็งหนึ่งจะมาช่วยเราตกแต่งหน้าเค้กนะแต่ว่าก่อน
ครับ
ใช่ครับ
อื่นจริง อยากให้คุณเต็งหนึ่งช่วยเล่าหน่อยว่าเอ้ยพอมาเป็นเชฟเนี่ยแน่นอนมันก็ต้องกินต้องชิมอะไรอย่างเงี้ยนะเรา balance ตัวเองยังไงเพื่อกินแล้วเราก็ต้องรักษาสุขภาพของเราด้วยอ่ะในการ
อืม
balance นี่สำคัญมากเนาะ
ใช่ครับใช่จริงๆก็คือกินเท่าที่ พอรู้รสอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ กินของให้อร่อยนะครับอย่าแบบอย่ากินของไม่อร่อยนะครับ
เลือกกินของ
แต่กินในปริมาณที่พอเหมาะ
คือกินอร่อยได้แต่ว่าก็คือไม่ใช่กินว่าเค้กก้อนเดียวกินหมดก้อนเลยอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆฉันก็ทำอย่างนั้นแหละแต่ว่าพูดไปก่อน
พูดไปก่อน
นะครับเพราะนี่เขาผ่านไปหลายปีเขายังรักษาหุ่น
พูดเยอะมากยังไงอายุห่างกันเยอะ
ก็ ผมเป็นพิธีกรผมก็ต้องพูดเยอะวันนี้
อ๋อโอเคโอเคโอเควันนี้เป็นพิธีกร
นะคุณเป็นแขกนะคุณไม่มีสิทธิ์พูดเยอะ
โอเคขอโทษครับ
เราหลบให้เขาคุยกันไหม
นะครับ
ไม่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 
สนุกอ่ะ สนุกอ่ะ สนุกโอเค
น้องๆอยู่ตรงกลางกันดีแล้วเดี๋ยวพี่ตีกัน
โอเคครับ นะครับอ่ะ วันนี้เราจะมาทำเค้กกันเค้กอะไรครับคุณเต็งหนึ่งครับ
ครับผม ก็เป็นเค้กตกแต่งนี่แหละครับเป็นเค้กก็คือเค้กเนาะ ผู้เล่นผู้เล่นผู้เล่น
ถามอะไรไม่ make sense เลย
เล่นผู้เล่น
ถามอะไรไม่ make sense เลย
เออไม่ make sense เลย
ไม่ คือเค้กมันเป็นอะไรแบบเป็นเค้กช็อกโกแลตเค้กวานิลลา
เค้กวานิลานะครับเค้ก butter นะครับอร่อยมากทานได้จริงด้วยนะครับ
อ๋อ เออ นะฮะทานได้จริงสิฮะ
ทานได้จริง
คุณเคทำเค้ก mock up ยังไงล่ะเขาต้องทานได้จริงนะฮะขออภัยด้วยขออภัยด้วยนะครับ
ขออภัยทุกคนด้วยนะครับ
โอเคนะครับ
ปกติรุนแรงกว่านี้นะครับ เกรงใจน้องเกรงใจน้อง
โอเค นะครับอ่ะยังไงฮะเป็นเค้กแล้วก็จะมาตกแต่งกัน
ตกแต่ง ใช่วันนี้เรามี butter cake นะครับทุกคนก็จะมีเหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีครีมนะครับมี น้ำตาลนะครับแล้วก็มีน้ำเชื่อมนะครับเดี๋ยวเรามาตกแต่งเค้กกันเนาะเดี๋ยวให้น้องๆช่วยกันทำครับมาใส่ถุงมือ
โอเค
อย่ามัวแต่มองทางนี้นะครับ อย่าลืมตกแต่งของตัวเองด้วยนะครับ
ใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับผมซึ่งเราก็มี Apple ด้วยเหรอครับวันนี้เป็นของตกแต่ง
มีครับผมเป็นของตกแต่งด้านบน
อ๋อ
นะครับใช่ใช่ใช่อันนี้เรื่องจริงเรื่องจริง
อย่างนี้เลยไม่หั่นให้เลยเหรอ
ไม่โนหั่นจ้ะ
ไม่หั่น
ไม่หั่น
มึงโปะไปเลยเหรอจ๊ะ
โปะไปเลย
อ๋ออย่างนั้นกูทำเองก็ได้มึงไม่ต้องมา โทษโทษโทษนะโทษโทษครับทุกท่าน
แอปเปิลที่ผมปลูกเองด้วยนะครับผมอยากจะบอกผู้เล่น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 
อ้าว
ทำต่อทำต่อ
โทษโทษวันนี้งานคุณคริสคุณสิงห์ครับนะครับโอเค
อ่ะเดี๋ยวทุกคนใส่ ทุกคนไม่ต้องมีถุงมือแล้วกันเนาะ มีให้ใช่ไหมอ่ะทุกคนใส่ถุงมือเลยนะครับ
อ๋อมี ผิดไปหมดวันนี้ นะครับโอเคเริ่มต้นจากการใส่ถุงมือนะครับทุกท่านใส่ได้เลยใส่ได้เลย
ใส่ข้างเดียวข้างเดียว
นะครับสีดำๆที่อยู่ตรงหน้า